You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek China.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Geek China รายการที่จะมาเล่าสาระความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในหลากหลายแง่มุม นำรายการโดยพิมพ์ขวัญอดิเทพสถิต เรามาเจอกันใน EP ที่ 17 ภายใต้ซีรีส์เรื่อง Internet Landscape และยักษ์ใหญ่ทางโลกดิจิทัลในประเทศจีนกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะก็ถึงคราวของ Alibaba Group ในยุคที่ 3 คือช่วงปี 2009 ถึง 2015 นะคะ ตามไทม์ไลน์ที่พิมพ์ขวัญแบ่งเอาไว้นะคะ ใครอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมแบ่งแบบนี้ แล้วก็มีใครอะไรยังไงบ้าง แล้วยุคที่แล้วเป็นยังไงนะคะก็ขอให้ติดตามฟังตั้งแต่ต้นมาเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะ พลาดตอนใดตอนหนึ่งไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ายุคนี้หม่าหยุนนะคะ หรือว่าแจ็คหม่าของเราเนี่ย ผู้ก่อตั้งบริษัทจะนำพาบริษัทไปในทิศทางใด มีกลยุทธ์ต่อการแข่งขันในตลาดอย่างไร ร่วมมือกับพันธมิตรไหมอย่างไรนะคะเมื่อเปรียบเทียบกันกับEP ที่แล้วของ Tencent ที่เขาโห รวบควบนะคะ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อหลายกิจการมากๆนะคะ ลองเปรียบเทียบกันนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไง นะเพราะ Tencent ในยุคนี้เติบโตมากๆ แล้ว Tencent แล้ว Alibaba เป็นอย่างไรต้องมาติดตามกัน ก่อนเข้าเรื่องก็สรุปคร่าวๆกันเช่นเคยค่ะ หลังจากที่หม่าหยุนนะคะหรือแจ็คหม่าของเราเนี่ยก่อตั้งอาลีบาบามาตั้งแต่สมัยยุคแรกของอินเทอร์เน็ต คือในปี 1999 ของประเทศจีนนะคะ ยุคแรกอินเทอร์เน็ตของจีน พร้อมกับพลพรรคอีก 17 คน เพื่อสร้างแพลตฟอร์ม www.alibaba.com ที่หางโจว ซึ่งรูปแบบธุรกิจนี้จะเป็นรูปแบบ B2B Marketplace เพื่อที่จะช่วย SME นะหรือว่าผู้ผลิตในประเทศจีน สามารถติดต่อสื่อสารได้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วโลกเลย แต่ไฮไลท์สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยจริงๆ ต้องบอกเลยว่าอยู่ในยุคที่ 2 นั่นก็คือช่วงปี 2001 ถึง 2008 ที่ได้อธิบายไปนะคะว่าเขาได้ขยายพัฒนานะคะเครือผลิตภัณฑ์เครือข่ายผลิตภัณฑ์ของเขาไปมากมาย ที่สำคัญคือปี 2003 ได้ launch Taobao ซึ่งเป็น e-commerce platform ในรูปแบบ C2C นะคะ ซึ่งเขา launch Taobao เนี่ยท่ามกลางวิกฤตไวรัสระบาดไวรัสซาร์สระบาดนะไม่ใช่โควิดนะคะอ่ะมันเกิดตรงนี้ขึ้นมาเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และสุดท้ายก็สามารถเตะ eBay ออกจากจีนได้สำเร็จ พอปี 2004 บริษัทก็สร้าง Alipay ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ ทางด้านการเงินนะคะสำหรับการซื้อขายออนไลน์ แน่นอนมีการซื้อก็ต้องมีการจ่ายเงินนะคะแล้วก็ยังมีการสร้างอาหลีว่างๆนะคะซึ่งเป็นซอฟต์แวร์แชทออนไลน์สำหรับผู้ซื้อขายในเท้าเปล่า เพราะเขามองว่าการซื้อการขายมันต้องมีการไว้ใจกันนะคะแล้วก็การสื่อสารมันก็จะเป็นบันไดนะคะไปสู่ความเชื่อใจกันได้นะคะ ปี 2007 นะคะก็ออกอาหลีมาม่านะคะซึ่งเป็นเรามีอาหลีปาป่าไปแล้วนะคะก็เสียงจะคล้ายๆกับป้าป่าใช่ไหมคะอันนี้ก็มาม่านะคะ ก็มีแม่ออกมานะคะเป็นแพลตฟอร์มเพื่อสร้างส่งเสริมด้านการโฆษณาให้กับเท้าเปล่านะคะอารมณ์ Google AdWords นะคะอารมณ์ Digital Marketing ต่างๆ จนกระทั่งปี 2008 ก็คลอดบริการใหม่ที่ชื่อว่า Tmall ซึ่งมาจากเท้าเปล่าช่างเฉิงหรือว่าเท้าเปล่ามอลนั่นเอง เพราะว่าเท้าเปล่าธรรมดาเนี่ยสำหรับคน เราก็สามารถเปิดร้านแล้วก็ขายของได้นะถ้ามีซอสต่อสินค้า เอ๊ะ แล้วถ้าคุณมีแบรนด์สินค้าล่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นEstée Lauder คุณเป็น Nike คุณเป็น Adidas หรือคุณเป็น โนเกียอะไรแบบนี้นะคะในตอนนั้นคุณจะทำยังไงนะคุณเป็นแบรนด์ใช่ไหมคะ คุณเป็น B คุณเป็น business นะคะจะมาขายให้กับ consumer อย่างไร เท้าเป่าก็เลยออก เท้าเป่าช่างเฉิงนะคะซึ่งเป็นในรูปแบบของ B2C ออกมานั่นเอง มาดูยุคนี้กันบ้างว่า 2009 ถึง 2015 จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะก็หลักการเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์หอจะอธิบายมาเป็นไทม์ไลน์นะคะเริ่มต้นมาเป็น จาก 2009 มาถึง 2015 แล้วก็พัฒนาโดยการแยกเป็นธุรกิจ โดย EP นี้นะคะแน่นอนว่าอาจจะพูดได้ไม่ครบธุรกิจของเขา เพราะธุรกิจของเขามีเยอะมากๆนะคะ ซึ่งธุรกิจหลักของเขาก็จะมี 4 อย่างหลักด้วยกันนะคะ อย่าง Tencent เนี่ยเราพูดไปแล้วธุรกิจหลักของเขาคือเรื่องของ instant messaging เนาะของ Alibaba ก็คือ commerce นะคะ2นะคะ cloud computing 3 digital media and entertainment นะคะ4ก็คือ innovation แล้วก็อื่นๆนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดถึงเรื่องของการเส้นทางการลงทุนการเติบโตในการขยายกิจการไปในต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะอยู่ในหมวดหัวข้อ ของตรงนี้นะและสุดท้ายก็จะปิดด้วยเรื่องของผลประกอบการนะเช่นเคยก็จะเป็นหลักการแบบนี้นะคะ อ่ะใน EP นี้นะคะก็จะพูดถึงธุรกิจที่เป็น commerce ของเขานะคะหรือว่าการซื้อการขายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ e-commerce ของหม่าหยุนนะคะซึ่ง เป็น marketplace เดิมทีนะคะก็เกิดมา B2B ใช่ไหมคะเป็น wholesale นะคะ retail C2C และก็มี B2C เท้าเป่ามอลนะคะสุดท้ายนะคะเราก็จะแตกขยายไปในธุรกิจอื่นๆ มีอะไรบ้างนะคะ ลองมาฟังกันนะคะ ปี 2009 นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปีการ ครบรอบของการก่อตั้งอาลีบาบานะคะในปีนี้ก็มีการกำเนิดเปิดตัวไปในหลายกิจกรรมนะคะแต่ที่เป็นสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของ นักช็อปชาวจีนนักช็อปออนไลน์ชาวจีนแล้วก็ชาวเอเชียอย่างเราๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเมื่อ 11 พฤศจิกาปี 2009 นะคะอาลีบาบามีการ launch มหกรรม งานช้อปปิ้งนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะคะหรือที่ตอนนี้เรารู้จักกันว่า 11.11 ใช่ไหมคะหรือว่า Double Eleven นะคะซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นงานมหกรรมลดและลดแลกแจกแถมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ประวัติที่มาของมันน่าสนใจมากๆจะขอเล่าสักนิดหนึ่งนะคะประเทศจีนเนี่ยมีวันที่เขาเรียกว่าวันแห่งคนโสดนะคะหรือว่า Single Days มีวันนี้จริงๆนะคะซึ่ง ต้องการ celebrate ให้กับคนที่ไม่มีคู่นะคะซึ่งภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกวันนี้ว่ากวางกุ้นเจียนะคะ ซึ่งเขากำหนดไว้ว่าเป็นวันที่11 11 ของทุกปี แต่ต้องบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่งานไม่ใช่เทศกาลทางการหรือว่าเทศกาลทางประวัติศาสตร์ เหมือนอย่างวันชาติจีนที่หยุดกันเป็นอาทิตย์นะคะ หรือว่าวันตวนอู่ที่เป็นขนมวันบ๊ะจ่างอะไรนะคะ ไม่มีวันหยุดให้นะคะ วันนี้ <laughs> เป็นวันที่เขาอนุแบบตั้งขึ้นมาเองนะคะ ก็ประวัติเนี่ยที่ลองไปค้นแล้วก็คิดว่าน่าเชื่อถือที่สุดนะคะ คือการที่มาจากการจัดกิจกรรมสำหรับคนโสดของกลุ่มนักศึกษา 4 คนนะคะ ในมหาวิทยาลัยนานกิงช่วงปี 1993 จุดกำเนิดมันคือตรงนี้ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือก 11 11 นะคะ เพราะว่า 1 ตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ แทนการอยู่คนเดียวนะคะ ซึ่งการอยู่คนเดียวเนี่ย ภาษาจีนมีหลายคำมากนะคะ ก็อย่าง单身คือ single 你是单身吗ก็คือคุณเป็นโสดหรือเปล่านะคะคุณ单身หรือเปล่านะคะค่อนข้างเป็นทางการนะคะ เวลากรอกแบบฟอร์ม แต่งโสดหรือสมรสนะคะก็คือ单身ตัวนี้คือโสดนะคะ แล้วมันจะมีคำหนึ่งที่เจ็บกว่านี้นะคะ ก็คือเซิ่งหนูหรือว่าเซิ่งหนานนะคะซึ่งเซิ่งตัวนี้แปลว่า left over หรือว่าเหลือทิ้ง คุณเป็นผู้ชายที่ถูกเหลือทิ้งหรือเปล่า หรือคุณเป็นผู้หญิงที่ถูกเหลือทิ้งหรือเปล่า หรือไม่มีใครเอาอะค่ะคำนี้ค่อนข้างเจ็บนะคะอ่ะแต่ว่าที่เป็นสากลที่คือตั้งขึ้นมานะคะ หรือว่ากวงกัวหรือว่าการ ตากวงกัวนะคะ ก็คือกัวตัวกัวตัวนี้นะคะก็คือ แปลว่าแท่งไม้นะที่มันอยู่เป็นแท่งๆนะคะซึ่งมันก็เหมือนเลขหนึ่งนะคะซึ่งเลขหนึ่งตัวเนี้ยเวลาเราเขียนเนี่ยมันก็คือมันมีหัวมันนิดนึงมันอารมณ์แบบเหมือนอยู่คนเดียวไม่มีคู่ไม่มีใครเอาแล้วก็ยืนคอตก <laughs> มันจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนักศึกษาเขาเราต้องการสร้างอะไรที่มันเป็นด้านตรงข้ามของการฉลองใช่ไหมคะ คือทำไมต้องมาคอตกใช่ไหมก็อย่างวาเลนไทน์เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ครึกครื้นมาก แต่มันเป็นงานฝรั่งใช่ไหมคะ มันก็เป็นการฉลองให้กับคนมีคู่นะคะ ทีนี้ก็มาฉลองให้กับเป็นวันของคนโสดบ้างนะคะ พอจัดกิจกรรมตรงนี้อะไรขึ้นมา มันก็เลยแพร่ ไปเรื่อยๆนะคะตามมหาลัยอื่นๆดังในโลกโซเชียลจนกลายมาเป็นงานที่ มันเป็นวันที่แบบ今天是那个双十一打光棍光棍节อะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือน phenomenal ปรากฏการณ์ทางสังคม แต่แล้วมันกลายมาเป็นงานช้อปปิ้งของโลกหรือของจีนได้อย่างไรนะคะเบื้องหลังความสำเร็จเรื่องราวของ 11.11 ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้กับ จางหยงนะคะหรือว่าแดเนียลจางซึ่งปัจจุบันเป็น CEO ของ Alibaba Group นะคะแล้วก็ทีมงานเขานะคะซึ่งในตอนนั้นนะคะก็เขาดำรงตำแหน่งเป็น CFO ของเถาเป่านะคะก็รับช่วงต่อมาทำเถาเป่าช่างเฉิงหรือว่าเถาเป่ามอลนั่นเองนะซึ่งเป็นรูปแบบ B2C ที่เราพูดมาแล้วนะคะสำหรับการให้แบรนด์เนี่ยมาเปิดบนออนไลน์นะคะทีนี้ทีมงานแล้วก็ทีมงานของจางหยงตัวคนนี้นะคะเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยมันต้องมี แคมเปญอะไรขึ้นที่คล้ายๆกับเหมือน Thanksgiving ของอเมริกาเหมือนอารมณ์แบบ Black Friday อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยังจัดกิจกรรม ที่จัดกิจกรรมลดโปรโมชั่นในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะแบบอารมณ์ ลดครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ百分之50悬赏五折อะไรแบบนี้นะคะเปาโหยวหรืออารมณ์ที่ส่งฟรีนะคะ เป็นต้นนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เถาเป่าช่างเฉิงหรือว่าเถาเป่ามอลตรงเนี้ยเปิดได้ไม่นานนะคะมันจะไม่เหมือนเถาเป่าซึ่งคนรู้จักเฮ้ยคุณเริ่มคุ้นเคยแล้วแต่อันเนี้ยเรากระโดดขึ้นมาทำ B2C นะคะทำยังไงนะคะโจทย์คือทำยังไงให้คนจดจำแพลตฟอร์มเถาเป่ามอลให้ได้ สุดท้ายนะคะเขาก็เลยเลือกเอาวัน 11.11 มาเป็นวันลดราคา เพราะว่าวัน 11.11 คนโสดไม่รู้ทำอะไรใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็มาช้อปปิ้งสิมาให้รางวัลตัวเองไม่ต้องคอตกนะคะอีกทั้งวัน 11.11 นะคะคือเป็นวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะคะเป็นช่วงเวลาระหว่างวันชาติจีนแล้วก็วันคริสต์มาสพอดี นะคะ จากนั้นนะคะทีมงานจางหยงก็เลยทดลองเลยค่ะพอคัดเลือกแล้วเอาวันนี้แหละนะคะเป็นวันที่น่าจะมีกิมมิคมีความน่าสนใจก็เลยทดลองมาจัดในปีแรกคือ วันที่ 11 เดือน 11 ปี 2009 ตอนนั้นนะคะมีแบรนด์ร้านค้านะแบรนด์เนี่ยมาเข้าร่วม 21 ร้านนะคะร้านค้านะคะ27 ร้านค้ายอด GMV หรือว่ายอด ขายในออนไลน์ทั้งหมดนะคะยังไม่ รวมการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะยอด GMV ตัวเนี้ย ของการขายวันเดียวอยู่ที่ 52 ล้านหยวนแต่แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันที่ลด 50% ทุกอย่างลด 50% นะคะตัวเลขนี้52 ล้านหยวนในเมืองจีนบอกได้เลยว่าอาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นมากนะคะเพราะสเกลเขาใหญ่ใช่ไหมคะแต่พอปีต่อๆมานับว่าเป็นเรื่องที่ น่าตื่นตาตื่นใจมากๆปีที่2มีแบรนด์เข้าร่วม711ร้านค้านะคะ GMV อยู่ที่ประมาณ836 ล้านหยวนโต16 เท่านะคะจนสิ้นสุดของยุคนี้11 เดือน 11 ปี 2015 นะคะ มีแบรนด์เข้าร่วม 40,000 แบรนด์ และทำยอดในวันเดียวเท่าไหร่รู้ไหมคะ 91,200 ล้านหยวน หรือคิดเป็นประมาณ 430,000 ล้านบาทในวันเดียว โอ้โห ซื้ออะไรถึงจะเยอะขนาดนี้วันเดียวนะ 24 ชั่วโมงนะคะ นั่นหมายความว่า หนึ่งคนเนี่ยคงจะซื้อเยอะใช่ไหมคะ และเขามีถึง 30 ล้านคนมาซื้อ แล้วซื้ออะไรบ้าง ตั้งแต่สินค้าแบบสากกระเบือหรือชิ้นประจิ๋วไปยังเรือรบ หรือแบบเขาขายรถยนต์กันในวันนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ล่าสุดอย่างปี 2019 เนี่ย ได้ข่าวว่าขายบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ยุคหน้าต้องมาติดตามฟังกันนะคะว่า มีรายละเอียดยังไง แล้วตัวเลขจะเป็นการพุ่งกระฉูดขนาดไหนนะคะ สุดท้ายกิจกรรมนี้นะคะก็กลายเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้ผู้คนแบบสนใจอย่างกว้างขวางนะคะ แล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ อีเวนต์แห่งวันช้อปปิ้งกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อ เกิด 11.11 ต้องบอกเลยนะคะว่าในประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ยอมกัน แพลตฟอร์มอื่นๆ ก็เลยสร้างขึ้นมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดู JD นะคะว่า JD เขาจะคิดค้นวันอะไรติดตามกันใน EP ของ JD นะคะ อ่ะ แต่พอเราดูนะคะจากตัวเลขนะคะมันจะมีตัวเลขหนึ่งที่บ่งถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคชาวจีนได้อย่างน่าสนใจมากๆนะคะ นั่นก็คือช่วงแรกๆนะคะ ของปีของที่มีแคมเปญนี้นะคะ อย่างเช่นปี 2012 การสั่งในช่วง双十一นะคะหรือ 11.11 เนี่ยผ่านมือถือ มีเพียง 5%เท่านั้นนะคะ แต่พอปี 2013 2014 2015 เนี่ยขยับมาเป็น 15% 43% แล้วก็ 68%ตามลำดับ นะเพราะฉะนั้น ตัวยุคหน้าต้อง ก็คงจะเดากันได้นะคะว่าตัวเลขในเรื่องของการเป็น mobile user เนี่ยจะพุ่งกระฉูดไปขนาดไหนนะคะพอดูจากโมเมนตัมแล้วนะคะก็จากที่ทุกคน อาจจะซื้อผ่าน PC กันนะคะหรือซื้อออนไลน์กัน แล้วก็มาเป็นซื้อผ่าน mobile กันนะคะการเติบโตนี้มีอย่าง เติบโตอย่าง น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ มีนา 2010 นะคะ Alibaba ก็ประกาศนะคะ domain name นะคะจาก alibaba.com เป็น 1688.com นี่แหละค่ะ 1688.com ที่หลายคนคุ้นเคยนะคะในการสั่งซื้อของจาก 1688 เพื่อมาขายใน Shopee Lazada อันนี้นะคะ ก็เป็น Marketplace ที่เขาตั้งมาให้ support wholesale ภายในประเทศจีนโดยเฉพาะนะคะ แน่นอนเป็นภาษาจีนล้วนๆนะคะ เกิดมาตั้งแต่ปี 2010 นะคะ ตอนนี้ก็แน่นอนว่าครบรอบ 10 ปีแล้วนะคะ เดือนเดียวกันนะคะ เดือนมีนา 2010 Taobao ก็ยัง launch เว็บไซต์นะคะเว็บช้อปปิ้งที่เป็นอารมณ์คอนเซปต์แบบเหมือน ซื้อของในราคาถูกนะคะเป็น flash sales นะคะที่ชื่อว่าจื้อหวาส่วนนะคะจื้อในภาษาจีนเนี่ยก็คือรวมกันหวาส่วนก็คือเป็นอะไรที่แบบคุ้มราคานะคะก็คือรวมกันคุ้มราคานะคะในรูปแบบ flash sale นะคะก็คือจะให้ discount ในเวลาที่กำหนดเฉพาะเท่านั้น นะคะ เมื่อ B2B สำหรับนานาชาติไปแล้ว B2C สำหรับชาวจีนไปแล้วนะคะ เกิดขึ้นมาแล้ว เมษา 2010 นะคะ ในปีเดียวกันนะคะ แจ็คหม่าหยุนนะคะ เขาก็เติมช่องว่างให้กับผู้ผลิต แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวจีนให้ขายไปยังออเดอร์ทั่วโลกได้แบบออเดอร์เล็กๆ เพราะฉะนั้นแจ็คเขาก็เลยสร้าง AliExpress ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็น B2C แบบ International นะคะ ตุลา 2010 นะคะ Taobao ก็ launch e เถานะคะ ซึ่งเป็นเว็บที่ใช้ในการเปรียบเทียบสินค้านะคะเวลามีโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง cashback นะคะ ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์จาก การที่รวมเอาเปรียบเทียบแพลตฟอร์มช้อปปิ้งอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตั้งตั้งอีเฮาเตียนกัวเหม่โกเม่นะคะ Amazon China นะคะ Taobao Taobao Mall อะไรแบบนี้ เอ๊ะ ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่า อ้าว ที่จีนไม่ได้มีแค่อาลีบาบาหรอ หรือ JD หรอ เปล่าเลยค่ะ มีเยอะมากๆนะคะ มีเกินกว่า 20 30 แน่นอน คือตอนนี้แบบไม่ นับไม่ไหวแล้วค่ะ คือมันเยอะจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง e-commerce เนี่ย จะแยกไปในซีรีส์ e-commerce นะคะ อีกทีในอนาคตนะคะ พอ พฤศจิกา 2010 Taobao Mall ก็ launch นะคะเว็บโดเมนแยกขึ้นมา แล้วก็ rebrand ใหม่นะคะ อย่างเมื่อกี้เราจะรู้ว่าเป็น Taobao Mall นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้ Taobao เนาะ พฤศจิกา 2010 เขาเลยว่าไม่เอาละ rebrand ใหม่เลย เป็น tmall.com นะคะ ก็เป็น www.tmall.com ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็ต้องการที่จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็แยก segment ให้ชัดเจนเลยสำหรับอ่ะ tmall.com สำหรับเจ้าของแบรนด์ brand owner เป็น B2C Taobao ก็เป็น C2C individual นะคะ มาเปิดร้านได้อะไรแบบนี้แบบชัดเจน ขณะเดียวกัน Tmall ก็ลงทุนนะคะกว่า 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการทำแคมเปญโฆษณาเพื่อที่จะ raise brand awareness นะคะในกลุ่มที่เป็น consumer ของประเทศจีนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพัฒนาสินค้าในเชิงลึกนะคะพัฒนาประเภทของสินค้า พัฒนาการสร้าง shopping experience นะคะ และความจริงจังของการค้าปลีกของ Taobao เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่จบอยู่แค่นี้นะคะ เพราะในเดือนพฤษภา 2011 นะคะ Alibaba Group ก็ได้เปิดร้าน retail แบบออฟไลน์ขึ้นมานะคะที่ปักกิ่งนะคะภายใต้ Taobao แบรนด์นะคะ โดยมีความสูงประมาณ 5 ชั้นนะคะ รวมแล้วก็ 25,000 ตารางเมตรนะคะ เปิดขึ้นเพื่อที่จะเติมเต็มนะคะ หรือว่า complement ร้านออนไลน์ของแจ็คหม่านั่นเองนะคะ และนอกจากนี้ 1 เดือนให้หลังนะคะ คือมิถุนา 2011 เขาก็เลยประกาศนะผ่านอีเมลในบริษัทนี่แหละ บอกว่า Taobao จะแยกเป็น 3 บริษัท ภายใต้ Alibaba Group นะคะ มีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว Taobao Marketplace หรือว่า C2C แพลตฟอร์มนะคะ Tmall.com นะคะ หรือว่า B2C แพลตฟอร์มนะคะ ก็ e-Tao นะคะก็เป็น Search Engine สำหรับการเปรียบเทียบนะคะออนไลน์ช้อปปิ้ง เนื่องจาก landscape นะคะหรือว่าภูมิทัศน์ของ e-commerce ในจีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากนะคะแล้วก็มีการแข่งขันแบบรุนแรงนะจากทั้งในและทั้งนอกนะคะแล้วก็เขาเลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างนะคะหรือว่า restructuring เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่อการอยู่รอดนะคะ สุดท้ายนะคะนอกจากนี้ ตุลา 2011 แจ็คเขาเลยตัดสินใจนะคะ ขึ้นค่า fee ด้วยของเถาเป่ามอลจาก 6,000 หยวน ไปอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะ 60,000 หยวนต่อปีนะคะซึ่งเป็นค่าเหมือน annual fee อารมณ์แบบ service fee นะคะและค่าแรกเข้าจาก 10,000 หยวน สูงถึง 150,000 หยวนนะคะ ถามว่าเขาทำอย่างนี้ทำไมหุ้ยตายแล้วขึ้นราคาเขาก็ต้องการที่จะถอนรากถอนโคนพ่อค้าแม่ค้าแบบ low grade ไร้คุณภาพที่เอาแต่ซอสหาของปลอมมาขายนะคะประกอบกับ พ่อค้าเหล่านี้เขาไม่ได้จริงจังเพราะฉะนั้นบริการหลังการขายมันก็เลยแย่นะคะแล้วก็สร้างความชัดเจนขึ้นไปอีกเท่านี้ยังไม่พอนะคะ 11 มกราคมปี 2012 เขาเปลี่ยนชื่อเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นทางการเลยไม่เอาคำว่าเถาเป่ามอและไม่มีคำว่าเถาเป่าและเปลี่ยนเป็นเทียนเมานะคะเทียนเมาซึ่งก็พูดเร็วๆก็คือทีมอลเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าภาษาจีนก็คือเทียนซึ่งแปลว่าเขียนว่าฟ้านะคะเมาก็คือแมวก็คือแมวจากฟ้าหรือเปล่านั่นเองนะก็คือไม่ใช้เท้าเปล่ามอลและเป็นเทียนเมาแทนนะคะ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพราะว่า หากใครที่ไม่เคยตอนนั้นพิมพ์หอนอยู่เมืองจีนพอดีแล้วก็ เอาจริงๆก็คือประสบการณ์ตรงก็คือขายของไปจีนด้วยนั่นแหละนะคะก็เท้าเปล่า ในสายตาของคนทั่วไปนะคะต้องบอกเลยว่าคุณจะได้ของที่ไม่ได้การันตีคุณภาพคุณเสี่ยงมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงหนึ่งนะคะโอ้โหการซื้อของจากเท้าเปล่าเนี่ยบอกได้เลยว่าเจอของปลอมเยอะมากๆนะคะในขณะเดียวกัน JD.com คู่แข่งเขาก็รุกหนักนะคะในสงครามอีคอมเมิร์ซนะคะก็คนจีนในตอนนั้น perception เขาก็จะบอกว่าเฮ้ย JD เนี่ยของมีคุณภาพมากกว่าไม่ค่อยเจอของปลอมอีกทางขนส่งก็ดีนะเพราะว่า JD เขาก็ควบคุมระบบโลจิสติกด้วยตัวเองนะ warehouse ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แจ็คเขาก็เลยมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าแจ็คหม่านะคะเขาย้ำชัดเลยนะคะว่าเขาใส่ใจกับ consumer เสมอนะ shareholder later นะคะ shareholder เนี่ยมาหลังแต่ผู้บริโภคต้องมาก่อนลูกค้าเขาก็ต้องมาก่อนนะคะ ก็ เขาก็เลยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะก็ ขึ้นราคาคัดเลือกแต่ของ แต่ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนจริงอะนะคะนอกจากนี้เดือนตุลา 2011 นะคะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าสัดส่วนรายได้นะคะก็ ยังคงมากกว่านะคะคือ B2C เอ้ยC2C เนี่ยนะคะแบบเท้าเปล่าก็ยังคงมากกว่าอยู่ดีนะคะเพราะว่าอันนี้ส่งตรงเนี้ยมันยังไม่เห็น แต่ยุคหน้าต้องบอกเลยนะคะว่ายุคหน้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะนะคะเรื่องของ cross border e-commerce นะคะเพราะสุดท้ายนะคะในเดือนกุมภาปี 2014 นะคะ Alibaba เขาก็ launch เท้าเปล่า เอ้ย โทษทีค่ะ Tmall Global นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงสินค้าต่างประเทศที่มีคุณภาพสูงให้กับผู้บริโภคชาวจีนเท่านั้นนะคะ เพราะนี่คือนโยบาย cross border e-commerce ที่มาจากทางรัฐบาลด้วยนะคะ ที่จะอนุญาตให้แบรนด์ชาวต่างชาติอย่างเราๆเนี่ยนะคะอย่างไทย อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น ไปขายของให้กับคนจีนได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องมีการ จด entity จดทะเบียนบริษัทในประเทศจีนหรือขอ license อะไรต่างๆ ซึ่งกระบวนการนี้พิมพ์ขวัญเคยได้เล่าแล้วใน EP ของ NetEase นะคะ เพราะว่าติงเหลยเขาก็สร้างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าข่าวลาขึ้นมา ซึ่งเป็น cross border model โดยเฉพาะนะคะ ขายตรงให้กับผู้บริโภคชาวจีนนะคะ และใน cross border e-commerce ตัวเนี้ยนะคะ ไม่มีสินค้าจีนมาปะปน และแน่นอนเลยว่าถ้าคุณขายของปลอมเนี่ย คุณต้องถูกชดใช้เป็น 10 เท่านะคะ อ่ะซึ่งเดี๋ยวจุดเนี้ยค่ะจะเล่ารายละเอียดในซีรีส์ต่อไป เพราะเดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ตรงที่ขายออนไลน์ในแบบ ของพิมพ์ขวัญนะคะ คือขายบน Tmall Global บน JD แบบ cross border เนี่ยมาเล่าให้ฟัง นะคะ อ่ะสรุปนะคะในธุรกิจ e-commerce ของ Alibaba กันบ้างนะคะ แบ่งง่ายๆ แบ่งเป็น international นะคะพอเริ่มจาก international ก่อนแบบ B2B เนาะก็คือแบ่งเป็น international แล้วก็แบบ local นะคะ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะแยกเป็น wholesale แล้วก็ retail นะคะ ใน local นะคะ retail ก็มีอะไรบ้างนะคะ มีเท้าเป่า มี Tmall มีจื้อหวาส่วนนะคะ ส่วน wholesale ก็จะมี 1688.com นะคะ ส่วน international เนี่ย segment ก็จะน้อยลงมาหน่อยนะคะ มีแค่ AliExpress แล้วก็ Alibaba.com นะคะ ส่วนผลประกอบการดูสัดส่วนเดี๋ยวจะรวบไปในคุยในตอนท้ายเช่นเคยนะคะว่าธุรกิจของเขามีผลงานที่ดีแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ลองเดาไปล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะคะว่าธุรกิจของเขาเถาเป่าเทียนมอล จะดีกว่าหรือว่า 1688 อาลีบาบาจะดีกว่านะคะ แล้วพอมีการซื้อก็ต้องมีการจ่ายเงินใช่ไหมคะ รวมถึงการส่งของถึงผู้บริโภค 3 สิ่งนี้ใน ระบบนิเวศของ e-commerce เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นเดี๋ยว EP หน้านะคะจะมา ติดตามในหน่วยงานทางการเงินของเขาแล้วก็โลจิสติกของ Alibaba เพื่อจะมาที่จะมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งธุรกิจของ e-commerce เนี่ยนะคะ ส่วน EP นี้ก็อย่างเช่นเคยนะคะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ มาติดตามใน EP หน้านะคะ รับรองว่าสนุกไม่แพ้กันนะคะสำหรับใน EP นี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ฝากติดตามพิมพ์ขวัญกันได้ 2 ช่องทางแล้วนะคะ ที่รายการ Geek China ในช่อง Geek Forever Podcast และทางช่องทางส่วนตัวของพิมพ์ขวัญเองที่ China Talk Podcast ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากติดตามกด Follow กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ